สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงผางเข้าแล้วนะคะอ่าซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่นของครอบครัวหรรษานะคะนี่เลยนะคะไปเจอมาท่าเต้นก็น่ารักนะคะเข้ากับเพลงได้ดีรู้สึกว่าเราชอบนะคะเราก็เลยจะมาสอนเต้นด้วยเราก็อยากเต้นด้วยแหละนะทุกคนนะอ่ะเราไปดูท่าที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะให้เราทำการตบมือนะคะโดยตบมือขวาปุ๊บปัดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะพร้อมกับยกขานะคะให้นับว่าพาง และเห็นไหมคะวางขานับว่าและหลังจากนั้นเอามือขวานะคะมาถูที่หน้าอกฝั่งซ้ายนะคะทุกคนค่ะพร้อมเอียงตัวไปฝั่งขวานะคะเป็นหนึ่งและจังหวะที่สองเนี่ยถูถูแล้วก็เอาลงแบบนี้นะคะทุกคนค่ะอ่ะหนึ่งและสองอ่าหลังจากนั้นเอามือนะคะมาวางไว้ที่หน้าอกทั้งสองข้างพร้อมกับเอาขามาชิดปุ๊บสาม ต่อด้วยการเอามือนะคะทั้งสองข้างเนี่ยหมุนลงฝั่งซ้ายค่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาอยู่ที่เดิมนะคะทุกคนค่ะเป็นจังหวะที่สี่ และ ต่อด้วยท่าอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะเงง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 น่ารักแบบนี้นะคะทุกคนค่ะจิ้มหนึ่งจิ้มสองนะคะ เมื่อกี้เป็นสี่และจิ้มห้าและหกและนะคะโดยมีขาก็คือยื่นขาขวาออกมานะคะทุกคนค่ะขาขวายื่นเอาส้นเท้าแตะแล้วเอาเข้าแล้วก็ขาซ้ายยื่นเอาส้นเท้าแตะแล้วเอาเข้านั่นเองค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้สี่ไปห้าและหกและนั่นเองค่ะทีนี้จังหวะที่เจ็ดนะคะใช้มือขวานะคะวาดแบบนี้ค่ะวาดมาชี้มาตรงกลางพร้อมกับเอาขา ขวาก้าวออกไปนะคะปึ๊บเป็นเจ็ดแล้วก็ส้นเท้าซ้ายแตะนะคะทุกคนเจ็ดและแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะและจังหวะแปดนะคะก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะคะโดยให้ทำเป็น I love you นะเป็นแปดแล้วก็เอาส้นเท้าขวาและนั่นเองค่ะทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนค่ะหนึ่ง สอง สาม พางและ หนึ่ง สอง สาม สี่และ ห้าและหกและเจ็ดและแปดและท่าต่อไปนะคะให้เรานะคะเอามือ I love you ของเราเนี่ยหมุนผมนะคะสามจังหวะโดยโยกสะโพกไป หนึ่ง สอง สามก็คือขวาซ้ายขวาให้เรานับว่าหมุนผมหมุนผมหมุนผมสามจังหวะแล้วก็พางอีกรอบค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะตบไป พาง และเหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สองเหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สองทีนี้จังหวะที่สามเอามือนะคะขึ้นมาตรงที่อกทำหัวใจแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะปึ๊บเป็นสามแล้วก็จังหวะสี่โน้มตัวลงมาเป็นสี่เอากลับเข้าไปนับและ แล้วก็ทีนี้เอามือทั้งสองข้างลูบผ่านศีรษะก้าวขาขวาไปค่ะปึ๊บเป็นห้านะคะทุกคนค่ะต่อจากห้านะคะจังหวะหกให้เอามือทั้งสองข้างมาไว้ที่อกพร้อมกับเอาขาซ้ายมาชิดปึ๊บหกแล้วก็ body wave ลงไปนะคะสองจังหวะเป็นเจ็ด แปดนั่นเองค่ะทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะตั้งแต่หมุนผมนะหนึ่ง สอง สามเป็นหมุนผมหมุนผมหมุนผมพางและหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองค่ะท่าก็มีแค่นี้นะคะไม่ยากนะคะก็เดี๋ยวเราไปทวนท่าทั้งหมดหนึ่งรอบนะคะ พางและ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าและหกและ เจ็ดและแปดและหมุนผมหมุนผมหมุนผมพางและหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า หก เจ็ด แปดใครที่อยากจะเต้นเพลงนี้นะคะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะพร้อมกับคลิปของต้นฉบับนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ